แล้วครับ พอแล้วครับใส่ ให้เบิ่งแน่ <laughs>
หยุดจะเบิ่งนะ มันสิเหยียบเด้อเตอ
เตออย่าย่างตัว
หยุดสต็อปทุกคน แข็ง พี่
พี่ข้างหลังพี่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
หยุดลูกหยุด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 
ครับเห็ดหยังเห็ดปวก
เอามันทำพี่ไปนะพี่เหยียบมันเหยียบมา
อ๋อ
เอาข้างหลังพี่
โอ้เห็ดปวกใหญ่ตัวนี้
เหยียบแล้วบ่นี่
โอ้นี่โอ้ นี่ครับ พอแล้วพอแล้ว
นี่นี่นี่
เห็ดปวกขาใหญ่นั่นนี่ เอา เอานี่
เฮ้ย ค่อยๆเอา
โอ้
พี่
มามาเตอร์บัด
อย่าเฝ้าเหยียบอย่าเฝ้าเหยียบ มันสิเหยียบ โอ้เบิ่งดูเบิ่งดูให้กล้องเบิ่งแน่
ไม่ตีนควายกับมั้ย กล้องกล้องเบิ่งพุ่น้
โอ นี่ครับ เบิ่งดูเบิ่งดู เอาจะเฝ้าได้มันสิเหยียบได้ ไอพี่น้องเพิ่นเห็นก็นำก้อนนี่ โอ้นี่
ไอ้อู้พี่เบิ่ง
ฟ้อนสักก่อนได้ก่อนสิเอา
แม่ตีนควาย
โอ้โห
หัน
กันไหม
ฟ้อนสักก่อน
นี่ครับ คุณครับโอ้
พี่เอา
หมานหมานมือนี่
พี่ก็มี
เตอร์เหยียบเด้อเตอร์เด้อ
ท่านได้เหยียบแล้วเบิ่งแล้ว
ไหน
แล้วเบิ่งแล้วผมไม่มา
โอ้นี่โอ้นี่แตกเขือบออกมาแล้วครับ นี่ แม่นหมดเลย ทางพี่กับแม่นโอ้ตัวนี้กระดกไง พี่อีกโอ้แม่นหมดเลยนี่
พวกขาโป้
นี่แม่นหมดเลยครับ
หาตุ้ยคือยาย
โอเค นี่ครับแม่เฒ่าเพิ่นก็เอามีดคิดคิดหาเลย
โอ้ยังไม่ได้ใส่
เอามาทีนี้ เอามินมาถือกล้องดู
กองเสีย มีด
อืม
หมายคือกองเสีย
อืม โอ้ตาตาตา
ลุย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  มาค่ะมาเบิ่งค่ะ อืม
โอ้
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบด้วยอย่าเหยียบด้วย
อย่าอย่าสอกเข้ามาเด้อ
เหยียบเด้อคุณหมา
นะหายายคิดคนตาบ่
งูใหญ่ค่ะค่ะค่ะค
อืมุ
ณ
ตาบ่หายายคิดคนตาบ่
มันหัก
งูใหญ่เด้อ ได้แล้วนั่นแหละ งูใหญ่ นี่อุปกรณ์ในตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวมันเห็นอันนี้ก่อน
ยังไงก่อนละ
โอ้บุญนี้ไม่เท่าสิ
ไม่เท่ากับเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อแล้ว
บุญไม่เท่ายังมี
เกือบเมื่อก่อนเนาะ
เออ
ไผเอาจิ้มทิมอันนี้
มิน
ป้าถ้าเหยียบแตก
เตอเอามีดเคลียร์เอานั่นเคลียร์
นะ
ตอดอะไรนะ
ตอดโลด
เตอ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 เหยียบ
เจ้าเขาเหยียบเด้อลูกเด้อ
อ้วนขึ้นเนาะ
ใครเห็นน่ะ ทีมงานมืออาชีพนอนเอาเมบเอา
เอาอ้วนขึ้นจะของกันเด้อ
ก็จิ้มมาเป็นนะ ฮะ
มัน
ได้มันจึงสิได้เด้อ
ดี
โอ้ปาดเบิดเลยหามเอ้ย
นี่ จะปากนี่นะโอยเจาะออก
น้อย
โอ้มันทำกับโป่งเนาะ
เมื่อเช้านี่มันบ่วิน
โอ้
เช้าก็มาแล้วยังเมาอยู่
มันบอกว่าทำไมแวะนะ
มา
นี่เนาะ
พูด
เงาขนาดนี้ คัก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 
โอ้ยคักแท้
นะเตอร์ จะพูดเหยียบบ่
เอา
นี่นะเอาใบน้ำมันออกเตอร์นี่นี่
เอาเอาเที่ยมัน
มันบนหมูมันออก เตอร์โอ้น้ำมันกับมีเตอร์นี่
เด้ พี่เขามีไปควัดไม่หันเลย
อืม
อืม
มันก็ไม่เป็น นี่ในหอยควายนี่เขา
เห็นแล้วตอนตอนตอนยังว่าหรือเปล่า ห้อยควายยังมี
ควายกินควาย
เขาเห็นตอนน้ำห้อยควายด้วยเหรอ
เมื่อกี้อันพาไปกันย่างไปทางนี้นะ
บอก อยู่ทางไหน
เหี่ยวแล้วผัดโผอันนึง
โอ้
อืมค่ะ
ใช่ละเตอร์หาแนวจิ้มเอาเตอร์ อย่าหลุกเด้มันหักเด้
เขาเอิ้นเห็ดปวกยังเกาะ
ปวกนะ
ไม่ปวกมือ
ปวกขาใหญ่
เห็ดปวกคาโป้
ปวกขาตุ้ย ขาจะเข่ง
มีบ่ อืมบ่มีกะ
เหยียบเลยเนาะทางหลังเห็นอยู่
บ่มีกะเหยียบเลยนะเธอ
นี่นี่
นี่เหยียบเข้ามาครับเด้
ไปเหยียบ
โอ้โห
เฮ้
จ้อยทำ
อ้าวปาดอีกล่ะ ปาดตัวไหนวะหูปาดหัวนั่น
ไปละบ้าละบอก
พี่น้ำพูดดิ นี่คักแท้
เออ
พี่พี่พี่เบิ้งเบิ้ง
ไปไป
นั่นกำลังพ่น
จริงๆต้องเอาเสียมหน่อย มา
อ๋อ
เอาเจอเถอะ
โอ้ยโอ้ยบักเอ้ยเตอ เก็บปีสัง
เก็บเห็ด นี่
โอ้ สวยงาม สิพาไปเบิ่ง
ห้ามเหยียบเฮ็ดแม่เด้อง่อยขอน
นี่นี่นี่
ง่อยขอน ห้ามเหยียบนะจ๊ะห้ามเหยียบนะจ๊ะ
งาม นี่
เห็ดปวกจ้า
มาเก็บเห็ดปวกนำกันจ้า เห็ดปวกใหญ่
ห้ามเหยียบนะจ๊ะ นี่นี่
นี่หมู่ใหญ่เลยอันนี้ บางคนก็เอาไปแล้ว
เก็บจ้ะ มาจ้ามาจ้า อ่า เถ่าเบิด เกือบเหยียบ เอาปานพี่ละคำบ่บานกัน คือสิบ่ได้หมู่นี่มื้อเช้าก็มาแล้ว เต็มกระยังก็ขึ้นสิไป ก็สิขึ้นไปนอนเล่นอยู่เถียงแล้วไปต่อจ้า คุณปลวกคุณปลวก จ้า จ้า คุณปลวกคุณปลวก เก็บก่อนเด้อจ้า
เฮ้ย แล้วครับ อ๋ออืม กำลังพ่นดินมาวันนี้
อ้อ
โอ้
ไม่เป็นไร
อืม เอาเอาเลย
อือ
มันเป็นตีนหักแล้วบ่นะ โอ้
อือไปหักโลด เหลือไว้ให้มันเกิดอีก
อืม จุ่มๆเลยว่ะ
อย่างคือจู่จุ่ม
โอ้
จู
อืม อืม
มันออกน้ำหลังคน
เงามันได้ไหม เป็นอุ้มปุ่มได้ไหม เห็ดปวก จุ่มๆโอ้ จิ้มจะได้เอ้ามันบ่ถึกตีนบ่นี่
บอสระวังอยู่
อืม อืม เอามือบังพี่น้องคนไหม เอา
กระเซฟมือเจ้าของเนาะ ว่าน่ะ สิอันนั้นเลย
เออดีใจป่ะ ว้าว เฮ้ยให้พี่น้องคนเบิ่งดูบัดนี้ มาล้ำเขาเด้ครับนี่ อู้คักอีหลี ว้าย ไปได้
เพราะอันนี้คือเมื่อย สองรอบแล้วมื้อนี้
<laughs> รอบแรกได้จักโล
รอบแรกถ้าอันนั้นกับประมาณโลนี่ล่ะบ่หมาน
รอบ
นี่มารอบสองมันทักก็ออก
อืม
ตอนเช้ามันก็บ่ทันออก
ไปไปต่อไป
จนได้ข้านเอาพุ่นละ กำลังสิเมื่อล่ะพี่น้อง มาพ้ออีกหมู่หนึ่ง โอ้ยมื้อเช้าก็มาได้โดนนี่ หันบ่เห็นเพิ่น จนบานเบิด เอ้าคือดึงบ่ได้สัน พูน่ะ บานเบิดโอ้ย ก็บ่เห็นแล้ววะเนาะมื้อเช้านี่เพิ่นบ่ทันพ้น เอาเลยจ้ะเอาเลยเอาเลย
ครับ เอาแบบนี้เลย
โอ้ยมันก็ตัดขามันแล้วอ้ายแบบนั้นนะ
นี่เลย
โอ้
นี่ ขึ้นไปเลย ไปเลย
อย่าเหยียบนะจ้าขึ้นหมดเลยหมดเลยน่ะ นี่
อืม
โอ้ย บ่ได้ขวัดเบิ่งเลยด่ะ เผื่อมันมีโตที่มันทันพ้น ทางนี้เดี๋ยวเอาเบิดหรือยัง
อืมแล้ว
แต่เขิบยังสะ
ไม่ให้ไปฝึกเพราะว่าท่าน้ำตรงนี้
เหรอ นี่จ้าหมู่หนึ่งตอนนี้
เบิ่งเด้อพี่น้อง นางมาแล้ว ยางมาแล้วยางมาแล้ว ได้บ่น้อ มาดูเอามาชมมึงกันนะ
น้อยลาย
มอยลาย ว้า ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเบิ่งดู
อืม เอ้ย
เครื่องยังนี่บ่
มอย อันนี้ หิวน้ำ
ฮะ
รุด
โอ้ยบักมี่ก็จนเน่ายายสีเด้นี่บ่มักบักมี่ ไปขึ้นมากินน้ำมาดิ
กินน้ำแล้วเมื่อเนาะ
เมื่อเลยบ่
อ้อน เมื่อยแล้วเนาะสองรอบแล้วมื้อนี้
มาเฝ้าเบิ่งก้าครับ ก็เลยเลาะเบิ่ง พูนละตะกร้ากันเลย บ้านไว้ละสองไห้ครับ พูนละ เป็น โอ้ย ยันควายเขาเจ้ามา เหยียบก้านะ นี่ครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าละ พุ่นละควายสุเพิ่นก็เลย โอน นั่นละครับ จักหน่อยก็สิเข้ามา